ยินดีต้อนรับสู่การแนะนำ การพิมพ์ป้ายบาร์โค้ดจากเอกสารรับ ในโปรแกรม Bplus ERP ที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดเวลาในการพิมพ์ป้ายราคา พร้อมทั้งเพิ่มความสะดวกในการจัดการสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยโปรแกรม Bplus Barcode คุณสามารถพิมพ์ป้ายราคาจากเอกสารรับสินค้า เอกสารซื้อหรือเอกสารเบิกสินค้าได้โดยไม่ต้องเลือกสินค้าทีละรายการ เมื่อเปิดหน้าจอพิมพ์ คุณจะพบว่าสินค้าบางรายการไม่มีรหัสสินค้า แปดแปดห้า ติดตัว เพียงเลือกเอกสารที่ต้องการ ระบบจะประมวลผลและพิมพ์ป้ายบาร์โค้ดให้อัตโนมัติสำหรับสินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ด ในขั้นตอนการตั้งค่าการพิมพ์ คุณสามารถตั้งค่าการพิมพ์ได้หลากหลาย โดยเลือกพิมพ์สินค้าทั้งหมดในเอกสารหรือเฉพาะสินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ด ระบบจะกรองรายการสินค้าตามความต้องการ และพิมพ์เฉพาะสินค้าที่ต้องการ ช่วยลดต้นทุนและประหยัดเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความสามารถของโปรแกรม Bplus Barcode ช่วยให้การพิมพ์ป้ายบาร์โค้ดจากเอกสารเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว คุณสามารถจัดการงานบาร์โค้ดได้อย่างเป็นระเบียบ ลดความซับซ้อนในการพิมพ์ป้ายราคาแต่ละชิ้น พร้อมทั้งลดข้อผิดพลาดในการทำงาน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ เพิ่มความสะดวกสบายและประสิทธิภาพให้ธุรกิจของคุณ ด้วยการพิมพ์ป้ายบาร์โค้ดจากเอกสารใน Bplus Barcode สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ ไลน์ แอท เซลบีพัท